สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ก็จะมารีวิวเกมมิ่งเมาส์รุ่นใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งตัวนะครับ เรียกได้ว่าจัดยัดออปชันมาให้แบบคุ้มๆเลยนะครับ ในส่วนของลูกเล่นและรายละเอียดจะมีในนั้น มาติดตามรับชมกันเลยครับ กับเมาส์ยี่ห้อ Signo E-Sport รุ่น GM เก้าเก้าหนึ่ง MAXXIS ชื่อเหมือนคล้ายๆยางรถยนต์เลยนะครับ มาโครเกมมิ่งเมาส์และนี่ก็คือตัวหน้าตากล่องครับ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆบอกนะครับ อย่างเช่นสำหรับการรับประกันนะครับของ Signo E-Sport จะรับประกันอยู่ที่ สอง ปีนั่นเอง ใช้งานได้ยาวๆหายห่วงเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็น อาร์ จี บี นะครับ สิบหกจุดแปด ล้านสี มาโคร โปรแกรม เซนเซอร์เลือกใช้ Pixart นะครับ พี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามสองห้า นั่นเอง สี่โหมด Color Backlight แล้วก็สามารถปรับ ดี พี ไอ ได้สูงสุดได้ที่ หนึ่งหมื่น ดี พี ไอ เลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็เป็น Optical Sensor นะครับ รับรองการกดได้ถึง ยี่สิบ ล้านครั้งนั่นเองนะครับผม เปิดมาด้านในกล่องนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นรูปตัวเมาส์ครับ แล้วก็บอกสรรพคุณครับ อย่างเช่นไฟ อาร์ จี บี ใช้เซนเซอร์ Pixart สวิตช์จะเป็น HUANO สวิตช์นะครับ ก็เป็น High Quality นะครับ สวิตช์นั่นเอง รับรองการกด ยี่สิบ ล้านครั้ง ด้านข้างกล่องนะครับ ก็จะมี อ่า คิว อาร์ Code YouTube Channel Signo E-Sport แล้วก็เพจ Facebook นะครับ Signo Thailand รวมถึงเว็บไซต์ครับ signo esport dot com นั่นเอง ด้านหลังกล่องก็จะเป็นการบอกสเปคครับ ก็อย่างที่บอกไปขั้นต้นครับว่าใช้เซ็นเซอร์อะไรนะครับ แล้วก็ปรับ ดี พี ไอ ได้ต่ำสุดได้ที่ สองร้อย สูงสุดได้ที่ หนึ่งหมื่น ดี พี ไอ ผลเดทก็มีตามนี้เลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย หนึ่ง หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับ สวิตช์ก็อย่างที่บอกไป HUANO สวิตช์รับรองการกด ยี่สิบ ล้านครั้ง Programmable Button นะครับ หก ปุ่ม ไฟ อาร์ จี บี สิบหกจุดแปด ล้านสี ไฟเอฟเฟกต์นะครับ สิบ โหมด เป็นพอร์ต ยู เอส บี ครับ แล้วก็สายจะเป็นแบบสายถักนะครับ หรือสายไนลอน ให้ความยาวมา หนึ่งจุดแปด เมตร อันนี้ก็คือขนาดของตัวเมาส์นะครับ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ เก้าสิบห้า กรัม อันนี้ก็คือตัวหน้าตาซอฟต์แวร์รวมถึง เราสามารถไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท signo esport dot com นะครับ ในส่วนของ Support นั่นเอง การ การรับรองปฏิบัติการนะครับ รับรองได้ทุก Windows นะครับ หายห่วงเลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวทีนี้มาดูในกล่องนะครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ก็มีตัวเมาส์ครับ หนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็วิใบรับประกันสินค้าครับ เพื่อนๆก็อ่านเงื่อนไขกันให้ดีๆครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม หนึ่งแผ่น คู่มือการใช้งานครับ เป็นวิธีการ อ่า เซตค่าเหรอ เหมือนจะบอกเป็นรายละเอียดเฉยๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นับก็ประมาณนี้ครับ เป็นแผ่นพับหนึ่งแผ่น สติกเกอร์ Signo E-Sport ครับหนึ่งแผ่นนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูในส่วนของตัวเมาส์กันครับ ในส่วนของตัวเมาส์ก็จะมาในโทนสีดำด้านซะส่วนใหญ่ตัดกับสีดำเงาในบางจุด งานดีไซน์ก็จะออกแนวเกมมิ่งครับ และเป็นทรงที่เหมาะกับผู้ใช้มือขวานะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเมื่อดูจากด้านใต้เนี่ย ตัวเมาส์เนี่ย สังเกตนะครับ ตรงนี้มันจะมีความเอียงนะครับ จะมีความ curve ของมันนะครับ มันคล้ายๆลูกมะม่วงอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ จับสัมผัสแรกแล้วรู้สึกถนัดมือครับ ประมาณนี้เลยนะก็เดี๋ยวมาดูทีละทีละจุดกันเริ่มจากด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับผม ลูกเลื่อนแล้วก็ไอตัวกดตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายคลิกขวา ตรงนี้นะครับจะเป็นโลโก้ Signo E-Sport นะครับ เป็นสีขาวขุ่นเพื่อให้ไฟลอดนั่นเอง ด้านซ้ายมือ ตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่ม back forward นะครับ เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ถัดลงมาตรงด้านล่างตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ ตามขอบนะครับ จะเป็นสีขาวขุ่นนะครับ เพื่อให้ไฟลอดนะครับ ประมาณนี้เลย ด้านขวาก็ไม่มีอะไรครับ เรียบๆครับผม ด้านใต้เมาส์ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีพวก โมเดล serial number อะไรก็ว่าไปนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของสายเนี่ยก็จะเป็นแบบสายถักนะครับ ให้ความยาวมัน หนึ่งจุดแปด เมตร เชื่อมต่อด้วยพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ชุบทองนะครับ Plug and Play เสียบแล้วใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวกรองสัญญาณให้ด้วย รวมถึงตีนตุ๊กแกครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูในส่วนของไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบไฟดูก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็ได้ทำการเสียบ ยู เอส บี นะครับ ไฟที่ได้เห็นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็เพื่อการปรับเปลี่ยนโหมดไฟที่มีความหลากหลาย แล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะต้องทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์ครับ ให้เข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท signo esport ดอท คอม นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เลือกหัวข้อ Support ครับ กดเข้ามา เลือกซอฟต์แวร์เมาส์ครับ เลือกรุ่นครับ GM991 MAXXIS นะครับ ซอฟต์แวร์ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไม่นานนะครับ แล้วก็วิธีการติดตั้งนั้นไม่ยากนะครับผม เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็จะได้ไฟล์หน้าตาประมาณนี้เลย Signo GM991 setup dot exe กดเข้ามา ภาษาอังกฤษนะครับ กดโอเค next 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 แล้วก็ install ครับ เนี่ยครับ การติดตั้งก็ไม่ยากครับ แล้วก็รวดเร็วครับผม อ่า และนี่ก็คือตัวหน้าตาโปรแกรมนะครับผม ก็ดูจาก User Interface แล้วใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ดูสะดวกสบายตานะครับผม ก็จะมี สี่ หัวข้อหลักๆครับ ก็คือ Lighting ดี พี ไอ Parameter แล้วก็ Macro ครับ ในส่วนของด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็สามารถตั้งโปรไฟล์เพิ่มโปรไฟล์ได้นะครับ ก็ลองเล่นกันดู เนี่ยครับ สามารถเพิ่มโปรไฟล์ได้ แล้วก็รวมถึงด้านขวามือนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มต่างๆนะครับ การเซตค่านะครับ ซึ่งเราสามารถเซตค่าได้อิสระเลยนะครับ ว่าจะให้ปุ่มไหนทำงานอะไรนะครับผม อ่ะ เรามาดูกันนะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ เนี่ยครับ สามารถเลือกได้เลยครับ จะเป็นคลิกซ้ายคลิกขวา อ่า middle button นะครับ forward back scroll up scroll down triple click fire key key combination macro disable ดี พี ไอ ก็จะมีย่อยครับ อ่า ดี พี ไอ บวก ดี พี ไอ ลบ ดี พี ไอ loop แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ multimedia นะครับ ก็ media player play pause next mute mute หมูเตะอะไรก็ว่าไปนะครับ volume up volume down นะครับ เครื่องคิดเลขก็มีอีเมล อีเมลนะครับ home page อะไรก็ว่าไป แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น ดี พี ไอ lock ครับ ก็มีมาให้ด้วยเช่นกันนะครับผม อันนี้ก็เป็นรูปตัวเมาส์นะครับ ก็จะมีบอกตัวเลขตำแหน่งต่างๆนะครับ ว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มอะไรยังไงนะครับ หน้าตาเมาส์ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ในส่วนของด้านล่างตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของโหมดไฟนะครับผม อย่างที่บอกไปขั้นต้น ถ้าจะปรับให้ละเอียดก็ต้องดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ อย่างที่บอกไป อันนี้ก็คือโหมดแรกครับ Colorful Streaming นะครับ อ่านนับโหมดไฟก่อน สิบ โหมดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็มีประมาณนี้ครับ สิบ โหมด ตามที่ได้ระบุไว้บนหน้ากล่อง อันนี้ก็คือโหมดแรกครับ Colorful Streaming นะครับ สีไฟก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นะครับ ไฟนั้นให้ความสว่างสดใสนะครับผม แล้วก็ไม่แยงตานะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ติดตรงโลโก้ ติดตรงตรงตัว scroll lock ด้วยนะครับ อ่ะ เอาตั้งไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้ปรับโหมดไฟ สามารถปรับ speed ได้นะครับ ปรับเป็นฟ้านะครับ กด Apply นะครับ ไฟก็จะวิ่งไวนะครับ ปรับเป็นช้า ก็จะเป็นแบบไหลช้านะครับ ปรับ direction นะครับ หรือว่าทิศทางการไหลได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไหลไปด้านขวามือ ปรับไหลเป็นด้านซ้ายมือนะครับ สังเกตนะครับ ก็จะไหลไปด้านซ้ายมือ ประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือโหมดแรก โหมดต่อมา Steady ครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรับไฟ จะเป็น อาร์ จี บี นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ครับ จะให้ไฟเป็นสีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในโหมด Steady นะครับ ปรับความสว่างได้นะครับ ลดแสงค่าสว่าง เพิ่มค่าสว่างได้ ก็ประมาณนี้นะครับ โหมดต่อมา Breathing นะครับ อาทิตย์อันนี้มันจะเป็นแบบ breathing แบบวนลูปนะครับ เราสามารถ ปรับเปลี่ยนแบบวนลูปได้นะครับ ก็ลองปรับกันดูนะครับ ว่าจะให้ วนลูปเป็นแบบสีไหนนะครับ อันนี้เขาก็ตั้งค่าเป็นค่าโรงงานให้นะครับผมประมาณนี้ ปรับเร็วไหลช้าได้นะครับ รวมถึง restore ได้นะครับ ให้เป็นค่าเดิมได้นั่นเอง โหมดต่อมา Colorful Tail นะครับ อันนี้ไฟก็จะวิ่งเป็นแบบ กระพริบแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ โหมดต่อมา Neon Neon ก็จะเป็นการเฟดสีไฟนะครับ วนลูปไปเรื่อยๆนะครับผม ประมาณนี้ โหมดต่อมา Colorful Steady อ๋อ เป็นฟิกอย่างนี้เหรอ นะครับ เหมือนคล้ายๆไฟประมาณทีมงานวัดอะไรประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เลย โหมดต่อมา Flicker โหอันนี้เหมือนไฟเรนรถเลย <laughs> นะครับผม แล้วก็เราเรายังสามารถปรับสีได้นะครับ จะให้เป็นสีแดงเป็นสีอื่นอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ลองเล่นกันดู ปรับได้เปล่า ลองดูสิ น่าจะได้นะ หรือไม่ได้ อ่ะ ช่างมันไม่ได้ครับ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ต่อมา Star Twinkle อืม ชื่อซะแบบ ฟุ้งฟิ้งน่ารักน่ารัก Star Twinkle นะครับ อันนี้ สีไฟก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบครับผม มีให้เลือกเล่นถึงสิบโหมด โหมดต่อมาเวฟ อันนี้น่าจะเป็นโหมดสามัญประจำบ้านหรือเปล่า คล้ายๆไฟดิสโก้เทคอะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็โหมดต่อมา ก็จะเป็น แอล อี ดี off นะครับ ก็จะเป็นการปิดไฟนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้เลย ก็จบในส่วนของโหมดไฟนะครับ มีให้เล่นประมาณนี้ ผมว่าโหมดนี้น่าจะสวยสุดแล้วล่ะ Colorful Streaming นะครับ มัน ลื่นไหลไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ดูแล้วไม่แยงตาจนเกินไป ต่อมาในส่วนของ Vocal ดี พี ไอ นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่า ดี พี ไอ นะครับ เราสามารถ ปรับได้นะครับผม นี่เลยครับ ก็ลองปรับเล่นกันดูครับผม แล้วก็ต่อมาจะเป็น พารามิเตอร์นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการปรับค่าเมาส์ speed ต่างๆ Scrolling Speed อะไรก็ว่าไป Double Click Speed นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Polling Rate นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม แล้วก็ในส่วนของต่อมาก็เป็นในส่วนของ macro เราสามารถตั้งค่า key macro ได้ตรงนี้นะครับ ปรับ cycle ปรับรอบ ปรับอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ลองเล่นกันดูครับผม ในส่วนของหน้าตาโปรแกรมแล้วก็โหมดไฟก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะลอง ปิดไฟนะครับ ลองดูไฟในที่มืดว่าเป็นยังไงครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำการปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หน้าจอคอมเปิดอยู่สองตัวนะครับ รวมถึงจอทีวีนะครับ ไฟนะครับค่อนข้างสดใสและก็สว่างนะครับผม แต่ว่าไม่แยงตานะครับผม ประมาณนี้ ไฟนั้นค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ ลองปรับเป็นโหมดอื่นดู ไฟนะครับ คร่าวๆ ปรับ Bidding นะครับผม นีออน Colorful Tail Star Twinkle เนี่ยครับ ในที่มืดก็ประมาณนี้ครับผม ในส่วนของโหมดไฟแล้วก็ตัวโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะลองทดสอบเล่นเกมดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Gaming Mouse Macro สเปคจัดเต็มจากทาง Signo E-Sport GM เก้าเก้าหนึ่ง MAXXIS ตัวนี้ครับ ผมก็จะสรุปดังนี้ จากการใช้งานมาประมาณ สอง อาทิตย์กว่าๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมต่างๆนะครับ เซ็นเซอร์แม่นยำและไว้ใจได้ครับผม อันนี้หายห่วงเลยนะครับรวมถึงการใช้งานทั่วไปใครที่ใช้งานจอใหญ่ๆ หรือว่าต่อ สองสาม จอเนี่ย ด้วยค่า ดี พี ไอ ที่มีถึง หมื่น ดี พี ไอ เนี่ย เราสามารถสะบัดเมาส์เพียงนิดเดียวนะครับ ก็ไปถึงสุดจอแล้ว แล้วก็ยังเลือกใช้สวิตช์ที่มีความคงทนนะครับ รับรองการกดได้ ยี่สิบ ล้านครั้ง อันนี้ก็ต้องดูกันทีนะครับ แต่ที่แน่ๆเลย รับประกันถึง สอง ปีครับ อันนี้หายห่วงครับผม มั่นใจนะครับ การใช้งานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่ามาโครหรือปรับเปลี่ยนโหมดไฟต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้บนตัวโปรแกรมนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมเนี่ยก็ใช้งานง่ายครับ แล้วก็ติดตั้งไม่ยากนะครับผม ข้อพิจารณาอย่างหนึ่งเลยก็คือ เมาส์รุ่นนี้จะเป็นเมาส์ทรงถนัดขวานะครับ ใครที่ถนัดซ้ายก็ต้องพิจารณานะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับราคา ราคาจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบบาทครับ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากครับ กับเมาส์สเปคจัดเต็มอย่างนี้นะครับผม สั่งซื้อได้ที่ไหน เพจ Signo นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช signo technology นะครับ หรือที่พิมพ์ค้นหาคำว่า Signo Thailand ก็ได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อสินค้า ติดตามสินค้าใหม่ๆ หรือติดปัญหาการใช้งานใดๆ ก็สามารถ inbox เข้าไปสอบถามทางแอดมินได้เลยนะครับ ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่ นึกถึงอุปกรณ์ gaming gear ราคาจับต้องได้ต้อง Signo E-Sport ครับ สั่งซื้อง่าย ส่งไว ไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อีกช่องทางหนึ่ง เจ ไอ บี ออนไลน์หรือ Advice Online นะครับ ก็มีวางขาย หรืออีกช่องทางหนึ่ง ร้านค้าอุปกรณ์คอม accessory ทั่วไปนะครับ ก็มีวางขายหาซื้อได้ไม่ยากครับ รวมถึงช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ ที่ผมไม่ได้กล่าวไป ก็มีวางขายครับ เรียกได้ว่าหาซื้อกันง่ายเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Signo Thailand นะครับ ที่ได้ทำการจัดส่ง Gaming Mouse Macro นะครับ อย่าง GM เก้าเก้าหนึ่ง MAXXIS มาให้ได้ทำการรีวิวครับ ก็ต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ รวมถึงถ้ารีวิวผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ทาง Signo นะครับ เขาก็จะมีกิจกรรมนะครับ กิจกรรม Like and Share นะครับ มาแล้วแจก เค บี เจ็ดสี่หนึ่ง พี Pinger หนึ่งรางวัลนะครับ เป็นคีย์บอร์ดนะครับผม กี่รางวัล อ๋อ หนึ่งรางวัลนะครับ แล้วก็ของพรีเมียมสองรางวัลนะครับผม ก็ลองมาดูกันครับ ร่วมกิจกรรมกันได้นะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ